ห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไงล่ะอุ้ยหล่อขนาดนี้ไม่ให้กล้วยละลายได้ยังไงอ่ะ
อุ๊ยเพลงเพราะด้วยนะฮะเล่นกีตาร์ก็เจ๋งด้วยนะฮะ
โอ้ยขอบคุณครับ
เรียกว่าครบเครื่องจริงสำหรับผู้ชายคนนี้อ่ะ เอาขึ้นมานิดนึงแล้วกันสำหรับใหม่
อ่ะอ่ะ อ่ะช่วยช่วย
อ่าฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
แล้วคุณไปนั่งทำอะไรตรงนู้นครับผม
เออพี่ท็อปทำไมห่างไกลศิลปินเขาอยู่
ผมไม่อยากเอาความหล่อผมไปเทียบรัศมีอะเขา
ทำไม
คุณกล้าพูดว่าคุณไม่กล้าเอาความหล่อของคุณมาเทียบกับต้น
มันห่างกันเยอะ แล้วเขาเป็นถึงดาราระดับศิลปินระดับประเทศแล้วมาเดี๋ยวเสียเซลล์
โอ
เดี๋ยวลองดูสักนิดนึงอ่ะ
้มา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 
ลองดู
เทียบหน่อยเทียบหน่อยเทียบหน่อย
เฮ้ย พี่ท็อปเกินครึ่งอ่ะพี่ท็อป
เกินครึ่ง
สุดๆอ่ะ
ขอบใจมาก
รอรอรอมีสไตล์มีสไตล์
ไม่ ไม่ถึงพี่ต้นอ่ะ หล่อเกินครึ่งพี่ท็อป
ฮะใครเอาผ้าห่มมาตัดเป็นเสื้อเนี่ยครับผม
จะบ้าเหรอ
อ่าฮะ
นี่มันยังมีภาพภาพบริจาคผมบริจาคให้
อ๋ออ๋อเหรอครับเหรอครับไปเตรียมกันหน่อยเตรียมกันหน่อยได้หันทางถูกเอาล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
นี่ได้
เอาล้อยัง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 
ได้พี่ได้
ครับผมครับ
ได้มาจากเงินช่วยเหลือชาวใต้อีกทีหนึ่ง
อ่ะ
ฮะ
เออเอาไปทำเป็นเสื้อผ้า
ช่วงน้ำท่วมอยู่บริจาคมานะครับ
ดีเป็นการประยุกต์ใช้โลกมันร้อนแล้วช่วงนี้อ่า
พอแล้วเอาล่ะเป็นว่าต้อนรับต้อนเข้าสู่รายการ Up2You Upgrade ของเรา
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวช่วง
ครับ
ต้อง
หน้ามานั่งพูดคุยกันหน่อยตอนนี้เพิ่งร้องเพลงมาเหนื่อยๆให้ไปพักแป๊บ
ได้ครับ
พักแป๊บนึง
หนึ่งเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
จ้า
คลื่น
มูดเอาขาไม้ลงแล้วก็เอาเก้าอี้ขึ้น มูดเอาขาไม้ลงแล้วก็เอาเก้าอี้ขึ้นมูด
เสียงชัดไหมเสียงชัดไหมฮะ
ใส่แว่นหน่อยดีแล้วใส่แว่น
มูดยกบล็อกกลับขึ้นไปสองบล็อกสีไหนก็ได้ยกไปเลย
กล่องกล่องไปสามกล่องเอาไม้ให้สามคน
ไม่ไปไม่ได้
ปิดไมค์แล้ว
สวยไปอีกแบบนึง
แบบไหน
บอมอยู่
อีกสองเดือนเลยเหรอพี่สองเดือนเลยเหรอ เดี๋ยวสองเดือนมาดูใหม่นะอีกสองเดือนถึงสวย
อันเก่าก็สวยอยู่แล้ว จมูกด้วยดิ จมูกด้วยดิ เห็นพี่ส้มอ่ะ เห็นพี่ส้มอ่ะผอมเลยนะเดี๋ยวนี้ เช็คโหลช็อคเสียงที่โอเคไหมโอเค
ต้นนะคะ พี่ก็ปิดมอนิเตอร์เลยได้ปะคะ?